พร้อมครับ
สวัสดีครับพละพี่ใหญ่นะครับ วันนี้มีเทคนิคในการซิทอัพนะครับ30วินาทีนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ใหญ่จะแนะนำให้ฟังนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับครับเดี๋ยวลองพี่ฟ้านั่งดูก่อนครับนะครับ นั่งอยู่ก่อนครับ เทคนิคแรกนะครับ เทคนิคแรกดูนะครับ หนึ่งนะครับ มือต้องประสานกันครับ มือต้องประสานกัน ถ้าไม่ประสานกันถือว่าฟาวล์นะครับ ไม่ได้นะครับอ้าวพี่ฟ้าลองมือประสานกันดูครับ จับตรงนี้ครับพี่ฟ้าจับตรงนี้ เอาครับประสานครับแล้วโอเคลงครับ ถูกต้องครับโอเคขึ้นมาครับพี่ฟ้าลองมือไม่ประสานกันจับหูจับหู ลงครับอย่างนี้ ขึ้นมาครับ อย่างนี้ผิดนะครับ ผิดไม่ได้นะครับ โอเคประสานกันนะครับอันแรกนะครับ อันที่สองนะครับ ที่สำคัญก็คือเวลาลงไปปุ๊บ หลังต้องติดเบาะ ศอกต้องตีพื้นนะครับเอาลองไม่ตีพื้นก่อนครับก่อน เดี๋ยวผิดก่อน เห็นไหมนะครับศอกไม่ตีพื้นนะครับโอเคขึ้นไปครับ ต่อไป หลังติดเบาะศอกตีพื้นลองดูครับ นี่ถูกต้องนะครับนี่โอเคมือประสานนะครับ อันที่สองนะครับ ขึ้นมาครับโอเค อันที่สามนะครับที่เป็นปัญหาเรื่องกติกามากคนไม่รู้นะครับ อันที่สามคือ ศอกต้องค่อมเข่าหลังต้องตรงนะครับเดี๋ยวลองให้พี่ฟ้าทำผิดให้ดูก่อนนะผิดนะผิดก่อนนะพี่ฟ้าลองดูก่อน ไม่ค่อมเข่าแล้วก็ศอกไม่หลังไม่ตรงโอเค ผิดนะครับ อย่างนี้โอเคครับขึ้นลงไปไหนครับลงไปใหม่ นะครับลงไปศอกตีพื้นครับโอเคขึ้นมาหลังตรงศอกค่อมเข่านะครับโอเคนะครับ นี่คือถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับโอเค เดี๋ยวผมต้องจับเวลาดูนะครับเราจับเวลา30วินาทีดูเดี๋ยวจะมีผู้ช่วยนะครับ มาช่วย จับข้อเท้าครับมาครับมา ไปตั้นมาครับมาจับข้อเท้าโอเคครับ โอเคครับ พอมดนะครับพอมดจะคอยนับ ลงก็นับหนึ่งนะครับ หลังตีบอร์ดนับสองนะครับเดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับ ผมจะขานทุก10วินาทีนะครับ10วินาทีจะขาน10วินาทีนะครับ โอเคครับ เตรียมนะครับ หลังตีเบาะนะครับพอมดนับหนึ่งนะครับโอเคครับ
ครับ
เตรียมนะครับ ไป
1 2
เดี๋ยวนั้น
3 4 5
จับไปอยู่
6 7
เอาอยู่
8 9
10วิ
10 1 2 3
เอาอยู่เอาอยู่ไปแล้วไปเร็ว
4 5 6 7 8 9 20
20วิ ไปเร็วนั้น
11
หลังตี
2 13 14 15 26 7 28 29 30
โอเคครับพอดีนะครับดูเวลาครับ30วินาทีพอเห็นไหมครับซูมมาหน่อย นะครับ30วินาทีนะครับ
ใช่ครับ
โอเคลุกขึ้นมาครับ ก็นะครับ30วินาทีนะครับ ได้30ครั้งก็คือเต็มนะครับ ก็ เทคนิคเล็กน้อยนี้ก็ฝากน้องๆนะครับ เอาไปใช้ดูเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ นะครับ เชื่อนะครับ เชื่อในสิ่งที่พี่ใหญ่พูดแล้วก็ทำแล้วจะได้เกิดผลครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ